โอเคจ้า กลับมาอีกแล้ว คลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึงระบบการ polymerization ที่มีความคล้ายกัน สอง ระบบ ซึ่งระบบที่เราเรียนมามันก็จะมีหลักๆอยู่ สี่ ระบบใช่ไหม ก็คือ bulk solution Emulsion แล้วก็ suspension ระบบ bulk เนี่ยก็คือพูดง่ายๆก็ว่าเป็นระบบที่ในนั้นอ่ะมันมีแต่โมโนเมอร์กับ initiator จะไม่มีตัวทำละลายหรือว่าไม่มีตัวกลางตัวไหนเลย อันนี้นะทำให้โมโนเมอร์ที่ได้ออกมามีความบริสุทธิ์สูงมาก แต่ข้อเสียของมันคือในการเกิด polymerization เนี่ยมันบางทีจะมีความร้อนออกมาด้วย หรือในบางปฏิกิริยาเนี่ยจะต้องใช้ความร้อน การกระจายความร้อนหรือว่าการถ่ายเทความร้อนในระบบนี้เนี่ยทำได้ยาก เพราะว่าลองนึกดูมันมีแต่ของแข็ง มีแต่เนื้อแบบเหนียวๆของโพลิเมอร์เต็มไปหมดเลย ฉะนั้นเนี่ยการถ่ายเทความร้อนมันจะทำได้ยากมากในทางปฏิบัติจริงๆ ระบบต่อไปก็คือระบบ solution ระบบ solution เนี่ยก็หมายถึงว่าทุกอย่างละลายกันเป็นสารละลายเนื้อเดียวกัน จะไม่มีการแบ่งเฟสกันในเนื้อของสารละลายตัวนี้ นั่นก็คือทั้ง initiator แล้วก็โมโนเมอร์จะละลายในตัวทำละลาย แสดงว่าในสารนี้ในระบบนี้จะต้องมีตัวทำละลาย ถูกต้องไหม โดยสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวเอ่อโพลิเมอร์ที่เราได้ออกมาจากระบบ solution เนี่ยก็ละลายในนั้นด้วยเหมือนกัน ทุกอย่างจะทำปฏิกิริยากันในระบบของสารละลายทั้งหมด แล้วเราก็จะได้โพลิเมอร์ในรูปแบบของสารละลาย เสร็จปุ๊บเราจะต้องเอาสารละลายตัวนี้ไปตกตะกอนในตัวทำละลายตัวอื่น ซึ่งที่มันตกตะกอนได้ก็เพราะว่ามันละลายเข้ากับในระบบ solution ได้ แต่ว่าไม่ละลายในอีกตัวทำละลายตัวหนึ่ง ก็เป็นคอนเซ็ปต์ง่ายๆเนาะเรื่อง solubility parameter หรือว่าความเป็นขั้ว like dissolve like อะไรอย่างนี้ก็ไปหาดูเพิ่มได้ ตัวอย่างของระบบที่เป็น solution ที่เราทำ lab ไปก็คือ styrene co-maleic anhydride อีกตัวหนึ่งก็คือถ้าจำไม่ผิดเป็น polyacrylonitrile ปะ เดี๋ยวเปิดดูแป๊บ อ่ะใช่ แต่ว่า polyacrylonitrile มันจะพิเศษหน่อยก็คือตัวโมโนเมอร์เนี่ยละลายในน้ำได้บ้าง ในตอนแรกของการทำปฏิกิริยาเนี่ยมันจะเป็นระบบ solution แต่ว่าในตอนสุดท้ายแล้วเนี่ยไอตัวโพลิเมอร์ที่ได้อะมันมีความไม่ละลายน้ำอยู่ หรือว่ามันใหญ่เกินแล้วมันก็ตกตะกอนลงมา เป็นของแข็งแบบเล็กๆสีขาวๆอะไรเงี้ยหรือว่าเอ้ยน่าจะสีเหลืองเออสีเหลือง เราจะเรียกระบบนั้นในตอนสุดท้ายว่า precipitate Polymerization อืม หรือว่าระบบที่มันมีของแข็งเล็กๆ ผสมอยู่ในของเหลว เราก็จะเรียกว่า slurry เนาะ อันนี้คือของ พี เอ เอ็น หรือว่า polyacrylonitrile นั่นเอง ทีนี้ระบบที่เราจะมาพูดถึงเป็นหลักในคลิปนี้ก็คือ Emulsion แล้วก็ Suspension สองระบบนี้มันมีความคล้ายกันแต่ก็ต่างกันใน detail คือพูดถึงในตัว Emulsion ก่อน Emulsion หรือว่าในภาษาไทยที่เรารู้จักกันเนาะก็คือคอลลอยนั่นเอง ในเนื้อคอลลอยเนี่ยมันจะประกอบไปด้วย เราจะอธิบายในเชิงน้ำมันกับน้ำละกัน มันจะมีน้ำมันแล้วก็น้ำใช่ปะคอนเซปต์ก็คือน้ำมันเนี่ยไม่สามารถละลายในน้ำได้ แต่มันสามารถแตกตัวเป็นหยดเล็กๆในน้ำได้ถูกปะ สมมุติเราใส่น้ำมัน อันนี้คือน้ำ เราใส่น้ำมันลงไปปึ๊บ แล้วเราก็คน คน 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 น้ำมันมันสามารถแตกตัวเป็นหยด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 ได้ แต่ก็ยังเป็นหยดที่เราสามารถสังเกตเห็นได้อยู่ว่านี่คือหยดของน้ำมัน มันจะไม่รวมกันเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำถูกไหม แต่พอทิ้งไว้สักระยะเวลาหนึ่งปึ๊บ น้ำมันมันก็จะมาจับตัวกัน ให้เราเห็นเป็น layer ของน้ำมัน ใน เอ่อ ใน concept ในระบบของ Emulsion เนี่ย มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า emulsifier หรือเราเรียกว่า surfactant ก็ได้เหมือนกัน Emulsifier หรือว่า surfactant เนี่ย มันจะเป็นตัวที่ทำให้น้ำมัน stabilize หรือว่ามีความเป็น emulsion ในน้ำได้ นั่นก็คือพูดง่ายๆเหมือนมันจะไปละลายน้ำมันให้น้ำมันเนี่ยละลายอยู่ในน้ำได้อีกทีหนึ่ง ซึ่งสารที่เป็น emulsifier มันจะเมื่อเมื่อเมื่อมันลงไปในน้ำแล้วเนี่ย มันจะแตกตัวให้เป็นโครงสร้างที่เราเรียกว่า micelle เราจะวาดคล้ายๆอสจแบบนี้นะจ๊ะ ตัวหางของมันเนี่ยจะเป็นหางที่เรียกว่าส่วน hydrophobic hydrophobic หรือถ้าสมมติว่าใครคุ้นๆในชีวะเราก็จะเรียกสิ่งนี้ว่า phospholipid bilayer Phospho ก็คือ เออมันเป็นส่วนประกอบของผนังเซลล์เนาะที่ที่แบบว่าด้านหนึ่งชอบน้ำด้านหนึ่งไม่ชอบน้ำอะไรเงี้ยพวกเยื่อเลือกผ่านเออนั่นก็ไม่เกี่ยวพูดเฉยๆตัวหางเป็น hydrophobic ส่วนตัวหัวเนี่ยจะเป็นหัว hydrophilic คำว่า phobic กับ philic philic หมายถึงชอบน้ำปึ้งชอบน้ำ hydrophobic หมายถึงไม่ชอบน้ำฉะนั้นเวลาที่เราเติมทั้ง emulsifier และน้ำมันและน้ำเข้าด้วยกันเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือ หนึ่ง ตอนเติมลงไปครั้งแรกนะ เราจะแทนน้ำมันเป็นวงกลมแล้วกัน น้ำมันเนี่ยจับตัวกันเป็นวงกลมแบบนี้ แต่พอเราเริ่มคนเริ่มคนเริ่มคนปุ๊บ น้ำมันก็จะเริ่มแตกตัวออกจากกัน แล้ว emulsifier ก็จะไปทำให้ไอหยดน้ำมันเนี้ยมันอยู่ตัวได้ emulsifier เป็นสีแดงๆตัวนี้ปึ๊บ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 อ่ะเป็นตัวไปล็อกหยดน้ำมันไว้โอเคประมาณนี้แล้วถ้าถามว่าหยดน้ำมันเกี่ยวอะไรกับปฏิกิริยา polymerization หยดน้ำมันในที่นี้เราก็คิดว่ามันเป็นหยดของโมโนเมอร์นั่นเอง ซึ่งคุณสมบัติแรกก็คือโมโนเมอร์จะต้องไม่ละลายใน medium นี้ หรือว่าในตัวตัวของเหลวตัวนี้จะต้องไม่ละลายเนาะมันจะต้องแบบว่าแตกตัวเป็นหยดเล็กๆเล็กๆเล็กๆแบบนี้ แล้วถูกห้อมล้อมด้วยตัว surfactant หรือว่า emulsifier ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้น อันนี้สมมุติเป็นระบบที่โมโนเมอร์ถูกจับด้วย emulsifier เรียบร้อยแล้วนะ ตัว initiator ปึ๊บก็จะเริ่มเข้าไปแทรกซึมเข้าไปในตัวผนัง แทรกเข้าไป แทรกเข้าไปใน micelle แต่ละตัว ทำให้โมโนเมอร์ที่เป็นหยดๆอยู่ในตัว emulsifier นี้เนี่ย อยู่ใน micelle ตัวนี้เนี่ย เกิดการ propagation ขึ้นภายในหยดของโมโนเมอร์ อันนี้ก็จะเป็นกลไกของ emulsion คร่าวๆแบบนี้ แล้วตอนสุดท้ายอ่ะ เราจะได้เป็นสารละลายที่มีหยดของโพลิเมอร์อยู่เต็มไปหมด ถูกปะระบบ emulsion ของเราเราใช้สังเคราะห์โพลีไวนิลอะซิเตตเนาะ อืม ทีนี้เนี่ยเราก็นำมันไปเจือจางใน ในน้ำกลั่นก่อน ซึ่งเดี๋ยวเราไปพูดถึง ตัวที่เป็นสารตั้งต้นกับ ตัวที่เป็น initiator เนาะ แล้วก็ emulsifier ในข้อนี้เราใช้ oil หรือว่าหยดของโมโนเมอร์เนี่ยเป็น poly เออไม่ใช่ เป็นไวนิลอะซิเตต ไวนิล อะซิเตต สูตรโครงสร้างของมันก็คือ C O C double bond O C H สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ตรงนี้เนาะที่เราเรียกว่าอะซิเตต หรือว่าถ้าใครจำไม่ได้ก็จำน้ำส้มสายชูใช่ป่ะ น้ำส้มสายชูก็คือกรดอะซิติก อะซิติกอะซิเตตเหมือนกันนะทุกคน สูตรของน้ำส้มสายชูคืออะไร ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอช ถูกปะ ถ้าแยกเป็นไอออนมันก็จะได้เป็นตัวอะซิเตตออกมา ซี โอ โอ ลบกับ H บวก นี่คืออะซิเตต จำไม่ได้ก็นึกถึงกรดอะซิติก น้ำส้มสายชู กรดอะซิติก น้ำส้มสายชู ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอช ซี เอช สาม ซี โอ โอ ก็แตกออกมาเป็นอะซิเตตนั่นเอง อืม ส่วนตัว emulsifier นี้เราจะใช้เป็นตัว เอส ดี เอส หรือว่า โซเดียมโดเดซิล ไดซัลเฟตใช่ปะ อืม ส่วน ตัวที่เป็น initiator เราจะใช้ แอมโมเนียมเปอร์ออกซิไดซัลเฟต สูตรโครงสร้างของ initiator คือ แอมโมเนียม เอ็น เอช สี่ แอมโมเนียม เปอร์ออกซิไดซัลเฟต ซึ่ง เอ่อ โทษที กลไกในการแตกตัวเหมือนกันเลย เหมือนกับเบนโซอิลเปอร์ออกไซด์ก็คือกลับไปย้อนดูได้ แตกตัวแบบนี้ เออ โดยกลไกของไอตัวระบบ emulsion เนี่ยก็เป็น free radical เหมือนกันนะทุกคน ฉะนั้นการ initiation propagation termination เนี่ยเหมือนกับ free radical เลย แค่ ตัวระบบของมันอะ มีเป็นระบบ emulsion แค่นั้นเอง อ่ะ สารละลายสุดท้ายที่เราจะได้ใช่ปะ เราก็จะได้เป็น สารละลายที่มันละลายอยู่ในกันได้ ก็คือโมเล โพลิเมอร์มันละลายอยู่ในตัวระบบได้ เราก็จะต้องทำยังไงก็ได้ให้ตัวโพลิเมอร์นั้นมันตกตะกอนลงมา ด้วยการเติมกรดไฮโดรคลอริก โอเค เดี๋ยวขอดูโครงสร้างโซเดียม คราวนี้ถามว่า <laughs> ตัวไฮโดรคลอริกเนี่ยไปดึงโมโนเมอร์ เอ้ยไม่ใช่ โพลิเมอร์ให้ตกตะกอนได้ยังไง โครงสร้างของโดเดซิลซัลเฟตหรือว่าโซเดียมโดเดซิลซัลเฟตเนี่ยมันจะเป็นหัว hydrophobic เอ่อ hydrophilic ใช่ไหม แล้วก็เป็นหาง hydrophobic ข้างในเนี่ยเป็นโพลิเมอร์ อันนี้มีอยู่เต็มไปหมดเลยนะ ตัวไฮโดรคลอริกเนี่ยพอแตกตัวในน้ำแล้วมันก็จะให้เป็นไฮโดรเจนบวกกับคลอไรด์ลบใช่ปะอันนี้เป็นโซเดียมโดเดซิลซัลเฟต ไอตัวคลอไรด์ลบเนี่ยมันก็จะวิ่งไปจับกับตัวที่เป็น Na แล้วก็จะได้เกลือของโซเดียมคลอไรด์ออกมา ส่วนตัวไฮโดรเจนเนี่ยมันก็จะไปจับกับประจุลบที่ยังเหลืออยู่ของไอตัวซัลเฟตตรงนี้ ทำให้มันหลุดออกมาชึบสมมุติมันติดออกมาด้วยกันอย่างเงี้ย แล้วหยดของโพลิเมอร์มันก็จะอยู่เพียวๆแหละ จะไม่มีอะไรมา stabilize หรือว่าเป็น emulsion เป็น emulsifier ให้กับมันอีกแล้ว เพราะว่าไอ้นี่ก็โดนแย่งจับแล้ว ไอ้นี่ก็โดนแย่งจับแล้วเหมือนกัน หยดมันก็เลยจะตกตะกอนลงมาได้ เมื่อหยดกรดเข้าไป เราก็จะได้เป็นโพลิเมอร์ออกมา ซึ่งโพลิเมอร์นั้นมันก็จะมีลักษณะคล้ายๆยางใช่ป่ะที่เราเอาไปคนๆๆให้มันจับตัวกันเป็นก้อน แล้วก็เอาไปล้างจนกว่ามันจะเป็นกลางอะทีนี้ถามว่าโพลีไวนิลอะซิเตตใช้ทำประโยชน์อะไร แล้วก็จะเห็นว่ามันลักษณะคล้ายๆกับกาวลาเท็กซ์เนาะ เวลาที่เราทำสลามอะ ก็สามารถบอกได้ว่ามันใช้สำหรับในการเป็นกาว แล้วก็เป็นส่วนประกอบของสีหรือว่าสารเคลือบต่างๆได้ อันนี้ก็ไปหาดูเองได้เนาะ อืม ที่มันสามารถเป็นตัวเคลือบได้เนี่ยก็เพราะว่ามันสามารถเกิดการแบบว่า พอเป็นโพลิเมอร์แล้วก็อาจจะการ cross-link อะไรอย่างนี้ได้ อืม โอเค อันนี้ก็จบของ Emulsion แล้ว ส่วนอีกตัวหนึ่ง ก็คือการ suspension suspension หรือเราจะเรียกสิ่งนี้ว่าเป็น mini bulk ความหมายก็คือ กลไกจริงๆของมันอะระบบจริงๆของมันอะคือระบบ bulk ที่เอา มีเดียมหรือว่าตัวกลางอะไรสักอย่างมาเป็นตัวส่งผ่านอุณหภูมิให้ เพื่อให้มันมีการกระจายตัวแล้วก็การถ่ายเทความร้อนได้ดีขึ้น ซึ่งในที่นี้ก็คือน้ำนั่นเอง ในระบบ suspension เนี่ย ทั้งตัว initiator และตัว โมโนเมอร์จะไม่ละลายในน้ำเลย อ่ะ ถ้ากลมๆใหญ่ๆเนี่ยอาจจะถือว่าเป็นตัวโมโนเมอร์ droplet ก็ได้เนาะ โมโนเมอร์ โมโนเมอร์ โดยไอ้ตัว suspension เนี่ยเราจะใช้ในการสังเคราะห์โพลีสไตรีน โดยจะมีสารสารหนึ่งที่เราเรียกว่า suspending agent suspending agent เนี่ยก็คือเหมือนตัว stabilizer เพื่อทำให้หยดโมโนเมอร์มันอยู่ใน ในระบบของ medium ได้ ก็คล้ายๆกับ emulsifier เลย แต่ว่ามันจะไม่ใช่โครงสร้างของ micelle พอไอ้ตัวโมโนเมอร์เนี่ยมันแตกตัวเป็นหยดเล็กๆใช่ไหมทุกคนในน้ำแตกตัวแตกตัวแตกตัวเป็นหยดเล็กๆปุ๊บ ก็จะมีตัว suspending agent นี่แหละที่มาห่อหุ้ม คือ suspending agent อ่ะมันเป็นตัวที่ละลายในน้ำได้ แล้วมันก็จะมาเกาะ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 กับผิวของโมโนเมอร์ droplet แบบนี้ ก็เพื่อทำให้โมโนเมอร์ droplet ไม่รวมตัวกันเป็นหยดใหญ่ๆ ทำให้มันแยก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 ออกไปเพื่อมีการกระจายของความร้อนแล้วก็สามารถควบคุมขนาดของโพลิเมอร์ที่เราต้องการจะได้ได้ด้วย ก็คือยิ่งมีถ้ายิ่งมี suspending agent เยอะแสดงว่าหยดโมโนเมอร์เนี่ยก็จะยิ่งมีเยอะมากขึ้นไปด้วย แล้วหยดโมโนเมอร์เยอะ ก็แสดงว่า ขนาดมันจะเล็กแล้วก็สม่ำเสมอ ถูกปะ แต่ถ้าเรามี suspending agent น้อยเกินไปเนี่ย มันก็จะทำให้หยดโมโนเมอร์เนี่ยใหญ่ขึ้น แล้วก็ขนาดอาจจะไม่สม่ำเสมอ แล้วการทำปฏิกิริยาเนี่ยอาจจะ เอ่อ ได้ yield ที่น้อยกว่าก็ได้นะ เพราะว่าการส่งผ่านความร้อนหรือว่าความใหญ่เกินไปของตัวโพลิเมอร์ ตัวหยดของโมโนเมอร์เนี่ย มันอาจจะไปขัดขวางการเกิด polymerization ได้ ขนาดโพลิเมอร์ที่ได้ก็จะใหญ่ แล้วก็ไม่สม่ำเสมอ ทีนี้พอเราได้ stabilizing monomer แล้วเนาะ ก็คืออันนี้เป็นหยดของ polystyrene ที่ถูก stabilize ด้วยตัว polyvinyl alcohol ตัว initiator เนี่ยมันก็จะอยู่ในเหมือนแทรกซึมเข้าไปปุ๊บ อยู่ในหยดของโมโนเมอร์ด้วย พอละลายกันอยู่ในหมดในหยดของโมโนเมอร์ปุ๊บ มันก็จะเริ่มเกิดการ initiation แล้วก็การ propagation ถามว่าทำไมมันถึงเรียกว่าเป็น mini bulk สมมุติอันนี้คือหยดของโมโนเมอร์ อ่ะ อันนี้คือถูก stabilize ด้วย polyvinyl alcohol อันนี้คือ initiator ปึ้ง และในนี้ก็จะมีหยดของโมโนเมอร์เต็มไปหมดเลย initiator มันก็แตกตัวแล้วก็เริ่มจับไอ้ตัวนี้มาอยู่ อ่ะ อันนี้คือ before and after อันนี้คือ after มันก็จะจับจับจับมา polymerization กัน ทำให้โมเลกุลที่เราได้ออกมา polystyrene จากแลบนี้เราจะสังเกตเห็นว่ามันจะเป็นเม็ดๆ ที่แบบเหมือนจะกลมกลมๆลีๆอะไรอย่างงี้เนาะ สีขาวๆ ใสๆ เออ ด้วยความที่ใน droplet ตรงเนี้ยมันมีแค่โมโนเมอร์แล้วก็ initiator ทุกคน เหมือนกับในกรณีของ bulk เลยก็คือจะไม่มีตัวทำละลาย เรามีแค่ medium ที่เป็นน้ำที่เป็นตัวส่งผ่านความร้อนเฉยๆ แต่ในหยดในการทำปฏิกิริยาจริงๆเนี่ย มีแค่ initiator กับโมโนเมอร์ ฉะนั้นเราจะเรียกระบบที่เป็น suspension ว่า mini bulk ได้ แล้วมันก็จะทำให้มีความแบบว่าบริสุทธิ์ขึ้นได้ด้วย แต่เราจะเห็นว่าตอนที่เรา เราเอ่อนำไปกรองหรือว่านำไปทำให้มันบริสุทธิ์ขึ้นเนี่ย เราจะต้องทำในสภาวะที่น้ำเป็นน้ำอุ่นเท่านั้น เพราะอะไร เพราะว่า โพลีไวนิลแอลกอฮอล์หรือว่าตัว stabilizer เนี่ย มันละลายได้ในน้ำอุ่น ถ้าเราทำให้น้ำมันเย็น นั่นก็หมายความว่ามันจะจับตัวกันเป็นโพลิเมอร์ แล้วพอมันจับตัวกันเป็นโพลิเมอร์ปุ๊บ มันก็จะจับอยู่บนโมเลกุลของสไตรีนโพลิเมอร์ได้ ทำให้โพลิเมอร์ที่เราได้ออกมา มันมีความไม่บริสุทธิ์จากการปนเปื้อนของ suspending agent ทันไหม ก็คือมันต้องร้อน เพราะถ้ามันร้อนโพลีไวนิลแอลกอฮอล์มันละลายได้ในน้ำ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่น้ำมันเย็นโพลีไวนิลแอลกอฮอล์จะจับตัวกันเป็นโมเลกุลเป็นก้อน แล้วก็มันคลุมหยดของโพลีสไตรีนอยู่ใช่ไหม ถ้ามันเย็นปุ๊บมันก็คลุมกันอยู่อย่างนั้นอะเราจะแยกโพลีสไตรีนออกมาไม่ได้ อืม สิ่งที่ต้องทำก็คือเติมน้ำอุ่นไปเรื่อยๆ คนๆๆๆๆ แล้วก็เทน้ำออก rinse ไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำจะใสถูกไหม พอน้ำใสก็เราสามารถบอกได้ว่าโอเคตอนนี้โพลีไวนิลแอลกอฮอล์ที่เราใช้เป็น suspending agent เนี่ยมันละลายออกไปหมดแล้วเรียบร้อย ตะกอนที่เราได้ออกมาจึงเป็นตะกอนของโพลีสไตรีนบริสุทธิ์ ในตัวของระบบของการ polymerization ก็จะประมาณนี้ เจอกันคลิปหน้าครับ